สวัสดีค่ะพี่มงคลค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณแสบคุณจิมเอ้ยคุณบีแล้วก็ผู้ชมนะครับ
หน้าสวยๆอย่างนี้คุณจะบอกเป็นคุณจิมอีกน้องบีอ้าว
นะคุณคุณคุณ
นะฮะ พี่มงคลครับเอาน้องบีจะถามอะไรนะ
บีจะถามว่าทำไมถึงอัพกำไรตลาดคะพี่มงคล
คือ คือเวลาผมทำกำไรตลาดเนี่ยส่วนหลักๆเนี่ยมาจากนักวิเคราะห์ของเราแล้วก็ดูจาก Bloomberg Survey มานะครับแล้วก็เอาเราผมจะเป็นคนแค่รวมเฉยๆ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะมีการประเมินด้วยว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมัน make sense ขนาดไหนนะครับก็จะดูนิดหน่อยแต่ว่าผมจะไม่ค่อยแตะอะไรเท่าไหร่นะครับก็จะ
อืม
ก็จะว่าตามกันนะครับกำไรตลาดตอนแรกนี่ที่เราทำมันประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาประมาณสักที่ผมอัปเดตล่าสุดเนี่ยจากเดือนพฤษภาคมขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราให้ดูกันนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูกัน
อ่ะเชิญเลยฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้คำถามมันจะมาเยอะเมื่อกี้ที่จากของคุณเปรมสุขเองนั้นเนี่ยเรื่องของตัว หุ้นน้ำมันหุ้นถ่านหินผมจะบอกได้เลยว่าตอนนี้คนที่ เล่น หุ้นในกลุ่มพวกนี้เขาไม่เล่นเรื่องกำไรหรอกเพราะกำไรอ่ะ มันออกมาเนี่ยพูดง่ายๆหกเดือนนะครับกำไรหกเดือนนะโรงกลั่นน้ำมันกับพวกนี้หกเดือนนะเท่ากับที่เขาคาดการณ์กันไว้ทั้งปีแล้วนะ
อืม
หกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเพราะ
ใช่ไง
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคนไม่ได้เล่นแล้วคนแค่เล่นว่า อย่างน้ำมันจะลงไหมถ่านหินจะลงไหมมันเหมือนกับงานเลี้ยงเลิกอะนะครับเมื่อวานเราเห็นว่างานเลี้ยงเลิกคนก็เทกันแล้วเทกระจาดกันสอผอบ้านปูแล้วก็ลงกันน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้
ค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างกำไรของหุ้นเหล่านี้ในกลุ่มที่เป็นน้ำมันนะครับหรือลิงก์กับน้ำมันแบบนี้เนี่ยยกเว้นปิโตรเคมีนะครับซึ่งอันนี้มันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับน้ำมันเนี่ยกำไรของกลุ่มน้ำมันโรงกลั่นผู้ผลิตถ่านหินพวกนี้มันจะไม่สอดคล้องกับราคาแล้วนะครับราคาหุ้นและราคาหุ้นมันจะไปสอดคล้องกับราคาผลิตภัณฑ์ในตลาดถ้าเกิดน้ำมันลงหุ้นสผก็ลง
อืม
ถ่านหินลงหุ้นบ้านปูก็ลง
อืม
นะครับจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ
อืมอ้าว
นั่นคือนั่นคือเรื่องของตัวที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันซึ่งเป็นเป็นประเด็นอยู่นะครับคราวนี้ผมดูในแง่กำไรนิดนึงตอนนี้กำไรบริษัทที่ส่งส่งมาแล้วนะประมาณสามสิบหกบริษัทผมมีเวลาประมาณสักสิบนาทีใช่ไหมสามสิบหกบริษัทนะครับก็กำไรตอนนี้เนี่ยออกมาดีกว่าตลาดคาดประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะดีคาดรู้สึกจะยกเว้นอยู่กลุ่มเดียวเองมั้ง อ่า เอส ซี จี พี นะครับซึ่งงบออกไปแล้วอาจจะต่ำกว่าตลาดคาดนอกนั้นจะดีกว่าตลาดคาดหมดเลย
อืม
ค่ะ
นะครับกำไรตลาดไตรมาสนี้เราคาดจะจบที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท โตขึ้นมา
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลักๆมาจากหุ้นในกลุ่ม โรงกลั่นน้ำมันกับถ่านหินใช่ไหมฮะตัวด้านขวามือเนี่ยตัวไทยออยล์เนี่ยกำไรประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
โอ้โห
นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บ้านปู หนึ่งหมื่นสองพัน นี่คือคาดการณ์นะฮะเอสโซ แปดพัน พวกนี้กำไรกำไรไตรมาสที่สองบวกกำไรไตรมาสที่หนึ่งมันเท่าเท่ากับ อันนี้จำดีนะนี่หมื่นห้าใช่ไหมแล้วเกิดเราดูไทยออยล์นะเนี่ย
อืม
กำไรเนี่ยของตัวไทยออยล์สองสองไตรมาสรวมกันเนี่ยมันคือ สองหมื่นสามพัน แต่นักวิเคราะห์คาดกำไรทั้งปีของตัวไทยออยล์ไว้ที่ สองหมื่นสองพัน เห็นไหมครับว่าตอนนี้กำไรหกเดือนออกมาเท่ากับกำไรทั้งปีที่เขาคาดการณ์กันแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ดูเวอร์อะไรมากกับการที่กำไรมันจะออกอ่าที่หลายคนบอกว่าเดี๋ยวดูนะอ่าเวลากำไรตลาดหุ้นออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวนักวิเคราะห์จะมีการปรับกำไรตลาดลงเท่าที่ผมดูนะเนี่ยที่ผมดูข้างต้นว่ากำไรตอนแรกผมทำหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยผมอัปเดตเมื่อถึงว่าเมื่อวานซืนมั้งนะครับที่ทำเมื่อวานเนี่ยกำไรมันเพิ่มจากเดิมนะครับประมาณ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น เหตุผลจริงๆเนี่ยนะครับผมเท่าที่ผมดูเหตุผลผมพยายามไปดูหลายๆอันก็คือว่า อันที่หนึ่ง ก็คือผมดู เอางี้ดีกว่าเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมกำไรตลาดมันถึงสูงขึ้นเอางี้นะ
ค่ะ
ดูดูกล่องนี้ก่อนกล่องนี้นี่หน้าจากนี้ไปประมาณสามหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงกำไรราย sector เลยนะ ที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กัน
ค่ะ
กลุ่มที่กลุ่มที่เขียวสองอันซ้ายขวาเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีกำไรเวอร์วังอลังการมากในในไตรมาสที่ในปีสองสองคือดีขึ้นมากอย่างกลุ่มที่ถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยรวมๆกันเนี่ย ปีที่แล้วขาดทุน สี่หมื่นเจ็ดพัน ปีนี้ ขาดทุนเหลือหมื่นล้านเท่ากับว่าเขาได้กลับมาประมาณ สามหมื่น ล้านเลยนะขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีเน็ตๆเลยนะโรงกลั่น energy น้ำมันแล้วก็ปิโตรเคมีรวมกันเนี่ย มันเพิ่มขึ้นด้วยเน็ตๆแล้วนะมันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วมันแล้วมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างประเภทโอ้โหอย่างเยอะมากไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะอิเล็กทรอนิกส์ก็เพิ่มขึ้น นะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของเราอิเล็กทรอนิกส์นะมันมีการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจ healthcare ลดลงไปอันนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับ property ที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็น sector ที่ผมบอกว่า ห้ามประมาท sector นี้เป็น sector ที่กำไรจะออกมาดีมาก ในปีนี้นะครับหลายตัวเนี่ยที่ราคาลงมาลึกๆศุภาลัย เอ พี พวกนี้ เล่นได้สบายๆเลยนะครับ กลุ่มที่เป็น domestic play เนี่ยนะครับก็กำไรถือว่าดีนะครับ banking ถือว่ากำไรก็ถือว่าดีปตท.กรุ๊ปเนี่ยดีหมดนะครับดีแล้วก็ไฟฟ้าดี ไอ ซี ที ดีโลจิสติกดี ผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่หลายคนเคยมาพูดก่อนหน้านี้ว่ากำไรตลาดจะถูกปรับลง มันอาจจะไม่ได้ถูกปรับลงหรือปรับลงก็ มันไม่ได้มีอาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าเท่าที่ผมดูกำไรล่าสุดนะครับดูนิดนึง เนี่ยกำไรที่คนประมาณการกันกับหุ้นที่ยังไม่ส่งงบเนี่ยผมจับกำไรมารวมกันเนี่ยระหว่างเอากำไรหกเดือนนะที่เขาคาดกันเลยเนี่ยมาเทียบกับกำไรทั้งปีปรากฏว่ากำไรตอนนี้เนี่ยหกเดือนรวมกันเนี่ยมันแค่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีหมายความว่าอะไร
อืม
มัน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีหมายความว่าเขากำไรตรงนี้เนี่ยไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดบอกว่ากำไรตรงนี้มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่เขาคาดทั้งปีอย่างนี้เหนื่อยแล้วอย่างนี้กำไรปรับลงตัวลงแน่นอนแต่ถ้าเกิดนี่มันห้าสิบหกคือเกินมาครึ่งทางอะประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงให้เห็นว่ากำไรที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเนี่ยไม่เอาจริงๆแล้วไม่ได้สูงมากและผมจะพูดถึงสามเหตุผลว่าทำไมกำไรถึงไม่ปรับตัวขึ้นมากอันที่หนึ่งนะครับ หุ้นที่ถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้กำไรกำลังฟื้นกลับขึ้นมา
อืม
ข้อที่สอง เอ่อเราเคยพูดกันว่าหุ้นที่เคยถูกกระทบจากพวก อะไรนะเรื่องของโควิดจีนเรื่องของยูเครนเนี่ย
อืม
แล้วเคยถูกเคยเป็นลบมาเนี่ยตอนนี้กำไรฟื้นกลับมาเร็วมาก
ค่ะ
และข้อที่สามสุดท้ายคืออันนี้ข้อข้อนี้คือสำคัญถ้าเกิดเราเห็นวิวไป sector หลายๆ sector จะเห็นไหมครับว่า มีหุ้นเป็นจำนวนมากของตลาดหุ้นไทยไม่ได้ถูกกระทบอะไรเลยจากปัจจัยลบที่ที่มีมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยูเครนโควิดหรืออะไรก็ตามกำไรยังโตต่อเนื่อง นี่คือสามเหตุผลครับที่ทำให้กำไรตลาดของปีนี้เนี่ยถึงจะถูกปรับลงสมมุติว่าปรับลงจริงลงน้อยมากแต่สิ่งที่มันจะถูกปรับลงตามก็คืออะไรรู้ป่ะมันคือ target price ของดัชนีนะครับ target price อย่างผมเองตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งก็อดีตเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกของผมเองอ่ะอาจจะปรับลงมาเหลือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แถวๆนั้นลงมานิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับส่วนผลประกอบการของบริษัทที่อาจจะถูกดาวลงมาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับกลุ่มพวก พวกอะไรน้ำมันปิโตรผมไม่แน่ใจหลายๆคนใครก็ตามที่อัพขึ้นไปสูงๆอาจจะต้องปรับตัวลงแต่ว่าแต่ลงก็ไม่เยอะหรอกเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะถ้าคุณดูจากค่าเฉลี่ยของบลูมเบิร์กแล้วเนี่ยกำไรที่เขาคาดการณ์น่ะทั้งปีเนี่ยมันเท่ากับหกเดือนหมายความว่าอะไรตอนนี้เขาไม่ต้องปรับก็ได้นะเขาอยู่เฉยๆก็ได้ละแค่เขาปรับ target price มันลงมาอย่างเดียว
อืม อืม อืม
สรุปแล้วคือสิ่งที่เราจะเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้
ใน
ทำไมต้องปรับ target price อ่ะเพราะเพราะเพราะอะไรฮะ
อ่า
ปรับ พี อี ลงเงี้ยเหรอเพราะเพราะอะไรฮะครับ
ผมจะบอกให้เลย ผมจะบอกให้เลยสิ่งที่ ผมจะสรุปอยู่สามข้อนะหนึ่ง อ่ากำไรตลาดอาจไม่ได้ถูกปรับตัวลง
อืมไม่ลดกำไรตลาด
นะครับอันที่สอง อันที่สองอ่าสิ่งที่ต้องปรับตัวปรับลงกันเนี่ยคือเป้าหมายดัชนีใครทำไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย มากๆจะต้อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นหรือหรือหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ข้อที่สองนะข้อที่สามอันนี้มีสำคัญนะ นักวิเคราะห์ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเห็นว่า sector บาง sector มันดีมากเขา up target ขึ้นครับ โดยที่กำไรไม่ได้แตะ อย่างเช่น up จาก พี อี up จาก valuation up จากไป discount ทำใช้ discount rate ที่ลดลงหรือใช้ price per book ที่สูงขึ้น พี อี ที่สูงขึ้นสิ่งที่เขาจะปรับเนี่ยผมจะบอกได้เลยเขาจะปรับกำไรไม่เยอะแต่เขาจะปรับ พี อี ลงปรับ price per book ลงแล้วมันจะทำให้ target price ลง นะครับจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นหลังจากงบออกงวดนี้จะเป็นแบบนี้ครับคือกำไรตลาดอาจจะไม่ถูกปรับลง
อืม
ดัชนีจะถูกปรับลงมาหน่อยหนึ่งและ target price อ่ะจะปรับลงมาสำหรับคนที่ทำเวอร์วังอลังการไว้อ่ะจะถูกปรับลงมาอย่างเช่นสผครับสผเนี่ยในเฉลี่ยในตลาดตอนนี้เดี๋ยวดูง่ายๆแต่สผอยู่ที่เท่าไหร่เอาง่ายๆเลยนะ สผ.ปัจจุบันน่ะเฉลี่ยในตลาดน่ะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อืม
เนี่ยแหละพวกนี้จะถูกปรับลงมาหมดเลยนะครับโดยที่บางทีเขาไม่ได้แตะกำไรเลยเพราะว่ากำไรอ่ะมันมันไม่ได้แย่กำไรอ่ะเขาทำถูก ทำถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่า target เนี่ยตอนนั้นมันดีมาก
อืม
เขาก็เลยปรับขึ้นไปซึ่งอันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตลาดหุ้นไทยครับ ตลาดหุ้นอเมริกากับยุโรปก็เป็นครับเป็นลักษณะเดียวกันเลยนักวิเคราะห์ up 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 ในเชิงของ
พี อี
multiple เข้าไปแต่ไม่ได้
อ่ะ
up กำไร ครับ
อ๋อคือเมื่อก่อนอัพพีอีถึง
ประมาณนั้นครับจะเป็นอย่างนั้น
อืม
เวลาก็ถึงเวลานี้ก็อัพลงละ <laughs> นะฮะทีนี้ไม่ได้อัพลงไม่ผิดก็ต้องดีลงมานะครับทีนี้ไปหุ้นที่น่าสนใจดีกว่าพี่มงคล
ครับ
ค่ะ
พอมีหุ้นที่งบดีๆเก่งๆได้ไหม
คืองบดีเนี่ยผมว่าอย่างคล้ายๆที่เป็นสุขแหละนะครับที่ผมดูดูเนี่ยก็คือในในกลุ่มพวกพวก การเงิน นะครับพวกสวัสดิ์พวกอะไรพวกนี้เป็นผมว่าเป็นตัวที่งบดีนะ
อืม
ผมว่าพวกนี้งบโอเคแต่ถ้าเกิดเราในในมุมของเราตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดบอกว่าเจาะงบดีจริงๆอ่ะผมผมให้เลือกในใน list ที่ผมแนะนำกันเนี่ย คือศุภาลัยแล้วก็สบาย
อืม
ค่ะ
นะครับศุภาลัยแล้วก็สบายสองตัวเนี้ยศุภาลัยเนี่ยผมเชื่อว่าโอเคแล้วก็สบายนี่ก็เห็นตามข่าวนะผมว่างบงบเขาดีเพราะว่าลงทุนไปเยอะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ที่น่าจะแอบดีในอนาคตเนี่ยคือ next ครับ next point เองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มส่งรถแล้วเนี่ยวันนี้เราอาจจะเห็นกำไรเขาไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าหลังจากไตรมาสที่สามที่สี่ไปเนี่ยผมว่าไตรมาสที่สี่น่าจะเห็นผลประกอบการของเขาเนี่ยพลิกมาเป็นกำไรได้นะครับตรงนั้นผมว่าก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งฝากไว้ฮะวันนี้เราจะเล่นแค่งบไตรมาสที่สองอย่างเดียวผมว่ามองไปข้างหน้าด้วยว่าใครที่มัน turnaround จากลบเป็นบวกเนี่ย
อืม
พวกนี้ราคาหุ้นเนี่ยจะไปได้อีกไกลนะครับอย่าง next เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
เอานะฮะเอาสักหน่อยสบายเทคนิคเป็นอย่างไรศุภาลัยเป็นยังไง next เป็นอย่างไรนะฮะสุดท้ายแล้วเชิญครับ
โอเคครับศุภาลัยเนี่ยตอนนี้ราคาหุ้นอยู่สิบเก้าบาทหกสิบนะดูดูเหมือนว่าราคามันนี้จะจะจะขึ้นไปทำไฮแล้วก็ดีดลงมาแต่ผมมองว่าการทำไฮดีดลงมาเนี่ยมันเป็นจังหวะในการเข้าซื้อมากกว่าราคารับแถวๆมาสักสิบเก้าบาทกลางๆเนี่ยโอเคแล้วครับแล้วก็เป้าหมายเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสแตะประมาณยี่สิบบาทเจ็ดสิบ ยี่สิบบาทแปดสิบ นะครับส่วนสบายนะครับสบายเอง สบายตอนนี้ก็จะติดเทรนของตัวกลุ่ม tech ซึ่งเล่นตามหุ้นอเมริกา วันนี้สบายเปิดกระโดดไม่กระโดดก็เปิดสูงนิดนึงนะครับสิบเก้าบาทห้าสิบผมคิด
อืม
อืม
ว่าน่าจะ follow ได้นะครับตัวนี้ก็ target มองกลางๆก็จะแถวมาสักยี่สิบสองบาทนะครับส่วนตัวสุดท้ายก็คือ next นะครับ next ก็จริงๆก็ขึ้นมาค่อยๆ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆเราจะเห็นว่าถ้าเกิดใครนั่งมองการเทรดของ next เองมันจะเกาะแถวๆสิบเจ็ดบาทอยู่ผมมองว่าจังหวะสิบหกบาทเก้าสิบ สิบเจ็ดบาทเนี่ยน่าสนใจนะครับแล้วก็เล่น step ต่อไปเนี่ย step หนึ่งก็ step ละบาทนะ
อืม
step
อืม
แรกคือสิบเจ็ดไปสิบแปด สิบแปดไปสิบเก้าเล่นใน step ได้ครับตัวนี้ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับในมุมของเทคนิคทั้งสามตัวศุภาลัย
ค่ะ
next แล้วก็ตัวสบายครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่มงคลครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ